ฝนตกลมแรงนะครับ ต้องซ่อมบำรุง หลักไม้ไผ่ ที่ ค้ำยึดเกาะ ต้นพะยูงไหหลำนะครับ เพราะต้นพะยูงไหหลำ ลำต้นจะเล็กแต่สูงนะครับ <coughs> สูงประมาณ 4 เมตร 5 เมตรนะครับ ต้องอาศัยไม้ไผ่ นี่นะครับ แล้วก็อาศัยเชือกกล้วย รัดยึด กับไม้ หลัก ไม้ค้ำ ไม่ให้ล้มนะครับ ทุกต้น อันนี้เราก็ ต้องมาหาเชือกกล้วย เชือกกล้วยก็จะหาได้ตาม ต้นกล้วยนะครับ ก็ มันเริ่มแห้งแล้วเราก็ดึงออกมา อย่างนี้สดยังใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้สั้นไป อันนี้ โอเค ได้มา เช่นกันนะครับ เราต้องยึดกับ หลักไม้ไผ่ ให้แน่นนะครับ เอาเชือกกล้วย ผูกนะครับ จะตกแล้วนะครับ ดูท้องฟ้าเมฆ ฝนเต็มท้องฟ้าเลยนะครับ ฝังลงไปในดินนะครับ ส่วนต้นพะยูงเนี่ยก็จะเล็กกว่าลำไม้ไผ่นะครับ เราขุดหลุมฝังไว้แล้วเราก็ ใช้เชือกกล้วย นะครับ ยึด หนาและมีน้ำหนักนะครับ หลายต้นก็หัก แต่เราก็ ค้ำมาตลอดคอยดูแลตลอดเลยนะครับ ปล่อยห่างไม่ได้เลยนะครับ